อ้าวสวัสดีตอนเช้าพี่น้องเนาะ นี่มายามเบ็ดกัน รอบเช้าครับ เมืองดูมันนี้ถึกบ่ โอ้ มาเนาะยางยามเลยครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา โอ้น้ำขึ้นพี่น้องเลย เบ็ดร้อยเลยเฉียดร้อยเลย บ่ตีบ่ตี โอ้คือบ่ถึกเนาะ อ้าวพี่น้องถือกถือกครับถือก มีตัวครับมีตัว ตัวใหญ่ด้วยครับ อ้าวได้แล้วหนึ่งแต้มครับตอนเช้า อือหือ เดี๋ยว สต็อปไปก่อน ไปยามต่อครับ โอ้นี่หล่อน เฮ้ยปาตี โอ้ฝนตกแห้งหลายครับเมื่อคืนเนี่ย นี่ก็หล่อน โอ้ นี่ก็หล่อนครับ เนี่ยหล่อนเนี่ยหล่อน โอ้นี่ก็เนี่ยหล่อนครับพี่น้องเอ้ย โอ้ป่ามันตีเนาะมันยามไม่ได้ยามอีก อ้าวพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วเด้อนี่ โอ้เป็นตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายแล้ว เอ้ยตายง่ายแท้ ตายแล้วตัวนี้ เบิ่งเบ็ดนี่มันเกี่ยวพี่น้องพุ่นนะเบ็ดหย่อเลยพุ่น สายหย่อเลย จะกินในยามใด สายหย่อมุนยังไง ไปครับทำต่อใกล้เบิดแล้ว หมายแรก ขากลับค่อยกู้เอาเบ็ด ขาย่างกลับค่อยกู้เอาเบ็ด นี่ว่าหล่อน บ่ตี เฉียดทั้งดิน โอ้ โอ้นี่ก็ เอ้าอันนี้คือเป็นจังซี่เนี่ยพี่น้อง เบ็ดก็ขึ้นมาอยู่จังซี่โอ้ยปลามันกินแล้วมันหลุดตัวเนี่ยเพียห้อยมันเกี่ยวเพีย ปาดเพีย พี่ ห้อยมันเกี่ยวจนหลุดจนปลาพุ่นนะ อืม เบิ่งดูพี่น้องพุ่นนะ เอาไปยังเอาไหม ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไม้นี้ อ้าวคันนั้นโกงพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยผมว่าด้วยคันคันโกงอะ ต้องมีตัวใช่ไหม นี่ ได้อีกแล้วอีกหนึ่งตัว โอ้ได้สามแต้มพี่น้องเอ้ย อืม หลังสุดท้ายเป็นไง โอ้หลังสุดท้ายบ่หล่อนนะพี่น้องบ่ตีเลย เอา นี่ที่กูเบ็ดไปไว้เด้อทีนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหมายสองต่อครับ ไปครับ อย่ามันซองกัน หมายสองเป็นไง ถือว่าเนาะหมายสองนี่ก็ได้ เมื่อคืนได้สองตัวขายางกลับ อ้าวมาแล้วพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว โอ้มันเป็นตายแล้วหรือ ว่าเหลือตายแล้วนี่ก็ได้ โอ้ตายแล้วหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ปลดปลาก่อน ไป ลุยต่อ โอ้หลังนี้เงียบก่อน อ้าวคันดินดินพี่น้องคันดินดินพี่น้องคันดินดิน คันดินดินพี่น้องเห็นบ่ เรียบร้อย ช่อนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาก่อน ไปดูต่อ อ้าวอันนี้ก็สงขันโกงๆเท่าวันเนี่ย ว่ามันเรียบร้อยแล้วบ่ โอ้ยบ่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่อยู่อยู่พี่น้อง มันตายแล้วหรือนี่ โอ้นี่ก็ตายแล้วผมว่าโอ้ยตายแล้วเรียบร้อย บ่ได้มายามเมื่อคืนเนี่ยฝนตก รอบยามรอบเดียว อืม โอ้หมานอยู่พี่น้องเอ้ยหมานหมานหมาน ก็เบิดแล้วล่ะพี่น้อง บ่ถือก อ้าวหลังนี่มันคือโกงคักที่ไหน งูเหรอวะเนี่ยดึงเนี่ยจังซี่ โอ้ยงูเหรอพี่น้องไอ้ดึงเถอะ โอ้ปลา โอ้ปลาพี่น้องปลาโอ้ตายแล้ว โอ้นึกว่างู ปลาคอ ตายเลย โอ้มันตีแต่เมื่อคืนปลาไม่ได้มายามเลยนะ ยามรอบเดียวแล้วก็กลับบ้านเลย เรียบร้อยครับ นี่คือผลงานรอบเช้า ประมาณอยู่ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอเบิ่งคลิปต่อไปฝากกดติดตามน้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ